จากแมตช์ไปกันที่วอลเลย์สาวไทยครับในค่ำวันนี้จะลงสนามในศึกวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์นัดแรกพบกับทีมชาติจีนนะครับตอนนี้โค้ชอ๊อตก็บอกว่าเน้นส่งนักกีฬาดาวรุ่งลงสนามโดยเฉพาะเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ แล้วก็กระดูกให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับเตรียมสู้ศึกในการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2016 สนามแรกครับกลุ่ม A ที่เมืองหนิงโบของจีนในวันนี้นัดแรกนะครับจะพบกับทีมชาติจีนเจ้าภาพครับล่าสุดเมื่อวานนี้ในงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมนั้นโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรก็ได้บอกว่าการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีซ์เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่เด็กทุกคนจะได้เรียนรู้เทคนิคจากทีมดีๆหลายทีมเพื่อหาประสบการณ์ในอนาคตส่วนทีมไทยครับก็ถือว่ามีนักกีฬาอายุน้อยๆหลายรายและจะพยายามเรียนรู้และทำให้ดีที่สุดในทุกๆนัด
พรุ่งนี้เราจะเล่นกับโดมินิกันเนี่ย ก็จะต้องเล่นด้วยความรัดกุมนะครับเพราะว่าทีมโดมินิกันเนี่ยเขามี
และหวังว่าทุกทีมจะได้เจอกันอีกครั้งในการแข่งขัน
สถิติการเล่นที่ดีนะครับจากอดีตที่ผ่านมาแล้วก็
รอบสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครครับ วันนี้ครับทีมนักวอลเลย์บอลสาวไทยนั้นจะใส่ชุดสีดำนะครับลงสนามนัดแรกเจอกับเจ้าภาพจีนในเวลา
ที่สำคัญคือสัปดาห์
6:15 น.ต่อด้วยพบกับอเมริกาวันพรุ่งนี้นะครับเวลา บ่ายโมง 15 น.และก็เป็นเวลาเดียวกันในวันอาทิตย์จะพบกับทีมชาติเยอรมนีเป็นเวลาตามเวลาบ้านเรานะครับ อย่างที่บอกกันไปนะครับว่ามีนักกีฬาดาวรุ่งหลายรายนะครับในนักกีฬาของวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้ดาวสุดก็คืออายุเพียงแค่ 16 ปีกับน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีรวมทั้งน้องบีมพิมพิชยากกรำด้วยก็ถือว่าเป็น 2 นักตบดาวรุ่งสายเลือดใหม่ที่จะขึ้นมาทดแทนนักตบรุ่นพี่ในอนาคตที่จะอำลาไปหลังจบการแข่งขันในช่วงปีถึง 2 ปีนับจากนี้ไปนะครับ